สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูอนันต์อีกครั้งนะครับในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนั่นเอง วันนี้คุณครูอนันต์จะมาสอนใน หน่วยการเรียนรู้ที่หกนะครับ ในเรื่องของปรากฏการณ์และการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหินและวัฏจักรของหินนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปเรียนรู้กันได้เลยนะครับ ไปเลยครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนเราจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องของหินและประเภทของหินกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของวัฏจักรของหินนะครับอ่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปศึกษาและเรียนรู้ในเรื่องของหินกันได้เลยนะครับไปเลยครับ อ่านักเรียนครับคุณครูนะครับจะถามนักเรียนว่าเปลือกโลกของเรานะครับมีสิ่งใดเป็นส่วนประกอบมากที่สุดนะครับใครตอบได้บ้างครับ อ่าเก่งมากเลยนะครับ เปลือกโลกของเรานะครับมีหินนะครับเป็นสารแข็งที่รวมตัวกันเป็นเปลือกโลกนั่นเองนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยแร่หินหรือแร่ชนิดต่างๆนะครับบางครั้งอาจจะเป็นแร่ชนิดเดียวกันหรือแร่หลายชนิดนะครับ แร่ต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะสะสมอยู่ในหินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสารแข็งนะครับที่มันจะรวมตัวกันเป็นเปลือกโลกนั่นเองนะครับนักเรียน และหินต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นวัสดุที่เป็นของแข็งนั่นเองนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองนะครับนักเรียน แล้วมนุษย์นะครับก็นำหินเหล่านี้นะครับมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการ ทำเครื่องประดับ เครื่องใช้และก็ยังนำมาใช้ในการก่อสร้างอาคารต่างๆนะครับเพราะหินนะครับมันมีความแข็งแรงและทนทานมากที่สุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนรู้ไหมครับว่าหินมันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทใหญ่ๆครับ อ่ามันก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆนั่นเองนะครับเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่านักธรณีวิทยานะครับเขาจะแบ่งประเภทของหินตามกระบวนการเกิดหินนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้นะครับมันก็จะแบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆก็ได้แก่หนึ่งอะไรครับ อ่าหินอัคนีสอง หินตะกอน และสามหินแปรนั่นเองนะครับ และหินทั้งสามชนิดนี้นะครับจะมีรูปร่างลักษณะอย่างไรนะครับและมีประโยชน์อย่างไรเราไปเรียนรู้กันได้เลยนะครับ เรามาดูหินประเภทที่หนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือหินอะไรครับ อ่าหินอัคนีนั่นเองนะครับเห็นไหมครับมีภูเขาไฟระเบิดออกมาเห็นไหมครับอ่าใต้ภูเขาไฟมันก็จะเป็นพวกแมกมานะครับ แมกมามันสะสมความร้อนนะครับมันก็จะปะทุและระเบิดขึ้นนะครับเมื่อระเบิดขึ้นและมันก็จะปล่อยของเหลวออกมาเขาเรียกว่าอะไรครับ อ่าเขาเรียกว่าลาวานั่นเองนะครับเห็นไหมครับ จากภาพ อ่าแมกมาที่มันอยู่ใต้เปลือกโลกนะครับมันก็จะปะทุขึ้นมานะครับอ่าปะทุขึ้นมาแล้วก็เกิดการระเบิดนะครับแตกออกกลายเป็นลาวาไหลออกมานะครับเมื่อมันโดนความเย็นของบรรยากาศของโลกนะครับมันก็จะเป็นไงครับอ่ามันก็จะเหนียวมันก็จะหนืดนะครับและมันก็จะ สุดท้ายมันก็กลายเป็นหินหนืดนั่นเองนะครับอ่าหินชนิดนี้นะครับจะมีลักษณะที่เป็นผลึกนะครับนักเรียนเป็นผลึกที่มีขนาดใหญ่และมีขนาดเล็กนะครับบางชนิดนะครับอาจจะเป็นลักษณะของ เนื้อบางๆนะครับเป็นลักษณะของเนื้อแก้วที่มีรูพรุนนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะของหินอัคนีนะครับที่มันเกิดจากการประทุของแมกมานะครับและผ่านลาวากลายเป็นหินหนืดนั่นเองนะครับ และเราพูดได้ง่ายนะครับหินอัคนีก็คือหินหนืดนั่นเองนะครับนักเรียน และเมื่อหินอัคนีนะครับมันเกิดจากหินที่มันหลอมเหลวและมันถูกความเย็นบนพื้นผิวโลกแล้วนะครับและมันเย็นตัวลงและแข็งตัวนะครับกลายเป็นหิน หนืดและหินชนิดต่างๆนะครับที่มันอยู่ในกลุ่มของหินอัคนีนั่นเองนะครับมีหินอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับหินอันที่หนึ่งคืออะไรครับ อ่าก็คือหินแกรนิตนั่นเองหินแกรนิตนะครับ อันที่สองคืออะไรครับ อ่านะครับมันก็คือหินบะซอลต์นั่นเองนะครับ หินที่สามคืออะไรครับ อ่าก็คือหินออฟซิเดียนนะครับหินที่สี่เรียกว่าหินพัมมิสนะครับหินที่ห้านะครับเรียกว่าหินอะไรครับ อ่ะนะครับมันก็คือหินไบรโอไลท์นั่นเองนะครับหินที่หกก็คือหินแกมโบรนะครับและหินสุดท้ายก็คือหินทัฟนั่นเองนะครับ และหินที่อยู่ในกลุ่มของหินอัคนีเหล่านี้นะครับมันมีลักษณะและมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับเราไปดูกันเลยนะครับไปเลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกลุ่มหินอัคนีอันที่หนึ่งก็คือหินแกรนิตนะครับหินแกรนิตนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ อ่าก็เป็นหินที่มีผลึกโตใช่ไหมครับเนื้อหยาบส่วนใหญ่ก็จะมีสีจางนะครับขาวซีดมีลักษณะสีชมพูหรือสีเทาก็ได้นะครับอ่าหินชนิดนี้นะครับมีเนื้อหินที่มันสม่ำเสมอกันนะครับมีสีอ่อนนะครับ อาจจะมีแร่ดอกและมีผลึกแร่นะครับเกาะประสานกันแน่นๆเลยนะครับเห็นไหมครับในเนื้อเนื้อหินมันจะมีแร่เป็นใสๆใช่ไหมครับอ่า และเขานำหินแกรนิตนะครับมาทำประโยชน์อะไรครับนักเรียน ถูกต้องแล้วนะครับมันก็จะนำมาใช้ในการทำหินประดับนั่นเองนะครับหรือบางครั้งเราอาจจะปูพื้นหรือผนังอาคารก็ได้นะครับและเราก็สามารถนำมา เป็นหินแกะสลักอีกด้วยนะครับโรงเรียนปัญญาศักดิ์ของเรานะครับพื้น อาคารนะครับมันก็จะเป็นพื้นหินแกรนิตเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินประเภทที่สองนั่นก็คือหินบะซอนนั่นเองนะครับ หินบะซอนนะครับเป็นลักษณะอย่างไรครับ อ่ามันก็เป็นหินที่มีสีคล้ำนะครับไม่แวววาวแต่ว่ามันแข็งแรงทนทานต่อการผุพังและสึกกร่อนนั่นเองนะครับ และมันนำมาใช้ประโยชน์อะไรครับนักเรียนหินบะซอนเนี่ยนะครับ เก่งมากนะครับหินบะซอนนะครับมันก็จะนำมาทำประโยชน์ในการก่อสร้างต่างๆนั่นเองนะครับ อ่านะครับนักเรียนก็ดูภาพประกอบไปด้วยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะสีคล้ำๆใช่ไหมครับอ่าไม่แวววาวนะครับมันแข็งแรงและทนทานนะครับเห็นไหมครับฉะนั้น เรานะครับจึงนำหินบะซอนเนี่ยนะครับมาทำประโยชน์ในการก่อสร้างนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง หรือทางรถไฟก็ทำได้เช่นกันนะครับและหินบะซอนนะครับยังเต็มไปด้วยแร่ทับทิมต่างๆมากมายเลยนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูหินประเภทที่สามนั่นก็คือหินออฟซิเดียนนั่นเองนะครับ หินออฟซิเดียนนะครับเป็นหินที่เป็นอย่างไรครับอ่ามีเนื้อลักษณะละเอียดมากนะครับมีสีดำและเป็นมันวาวอีกด้วยนะครับ อ่าประโยชน์ของหินออฟซิเดียนนะครับเขานำมาทำอะไรครับ อ่าเก่งมากนะครับเขาก็จะนำมาทำเป็นเครื่องประดับใช่ไหมครับเป็นหินประดับก็ได้และตกแต่งวัตถุที่มันมีขนาดเล็กนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับในภาพมันก็จะเป็นลักษณะของหินที่มันมันวาวใช่ไหมครับมีลักษณะหินเป็นเนื้อละเอียดเลยนะครับมีสีดำนะครับเขาเรียกว่าหินออฟซิเดียนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินประเภทที่สี่นั่นก็คือหินพัมมิสนั่นเองนะครับหินพัมมิสนะครับเป็นหินที่มีรูพรุนมากเลยมีลักษณะเบาๆนะครับมันก็จะมีลักษณะคล้ายฟองอากาศเล็กๆนั่นเองนะครับแทรกอยู่เป็นจำนวนมากภายในตัวของมันนะครับ อ่าที่โรงเรียนของเรามันก็มีเหมือนกันนะครับอยู่ตามกระถางต้นไม้ใช่ไหมครับที่คุณครูหยิบให้ดูนะครับมันก็จะเป็นลักษณะเป็นก้อนสีขาวๆนะครับมีรูพรุนเบาๆมีน้ำหนักเบานะครับ หินชนิดนี้นะครับมันไม่สามารถจมน้ำได้นะครับเพราะมันมีอากาศมีฟองอากาศเล็กๆแทรกอยู่เป็นจำนวนมากทำให้มันลอยน้ำได้นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าหินพัมมิสนะครับ อ่าและมันนำมาใช้ประโยชน์อะไรครับ อ่ามันก็นำมาเป็นวัสดุในการ ขัดถูภาชนะต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูลักษณะของหินไบรโอไลท์นั่นเองนะครับเป็นอย่างไรครับ หินชนิดนี้นะครับมีแร่ดอกเป็นสีอ่อนๆนะครับลักษณะของสีขาวสีชมพูนะครับแล้วก็จะมีสีเทาผสมผสานกันไปด้วยนะครับในตัวของแร่ไบรโอไลท์นะครับอ่ะ โดยทั่วไปนะครับมันก็จะมีน้ำหนักเบานะครับ และหินชนิดนี้นะครับเขาก็จะ นำมาทำใช้ในประโยชน์ในการอุตสาหกรรมก่อสร้างนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น งานอุตสาหกรรมเครื่องเซรามิกนั่นเองนะครับเขาก็จะนำหินไลโอไลท์นี่นะครับมาขัดเป็นเซรามิกนะครับ ตัวเซรามิกมันก็จะออกสีขาวๆชมพูหรือสีเทาอ่อนๆอีกด้วยนะครับนักเรียนรู้จักเซรามิกไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะของใสๆใช่ไหมครับมันวาวนะครับ มันก็จะมีลักษณะเบานะครับเพราะมันโดนเครื่องนะครับขัดถูมาแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับหิน ไบรโอไลท์นะครับเขาก็จะนำมาทำในพวกอุตสาหกรรมเซรามิกนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินประเภทต่อไปนะครับนั่นก็คือหินแกบโบรนั่นเองนะครับหินแกบโบรนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ อ่านะครับมันก็จะมีลักษณะที่เป็นเนื้อหยาบใช่ไหมครับ และมีผลึกแร่ขนาดใหญ่นะครับมีสีเข้ม อ่ะอันนี้ก็คือหินแกบโบรนะครับอ่ะและประโยชน์ของมันทำอะไรครับ อ่ะมันก็จะใช้ในการก่อสร้างนั่นเองนะครับ รวมไปถึงการผลิตนิกเกิลเหล็กและทองแดงนะครับหรือทำหินประดับอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะและประโยชน์ของหินแกบโบรนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูหินชนิดสุดท้ายนะครับของกลุ่มหินอัคนีนะครับนั่นก็คือหินทัฟนั่นเองนะครับหินทัฟนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ อ่านะครับจากในภาพนะครับนักเรียนก็ดูหินทัฟนะครับมันก็จะมีลักษณะเนื้อแน่นนะครับ และประกอบไปด้วยเศษหินที่มันละเอียดนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เนื้อหินของหินทับนะครับมันละเอียดเนื้อแน่นนั่นเองนะครับ และเขานำหินชนิดนี้มาใช้ในประโยชน์อะไรครับ อ่าถูกต้องแล้วนะครับเขาก็จะนำหินชนิดนี้นะครับมาทำเป็นวัสดุในการ ปรับปรุงคุณภาพของดินนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะและประโยชน์ของหินทัฟนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือลักษณะและประโยชน์ของหินในกลุ่มของหินอัคนีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเรามาดูหินประเภทที่สองนั่นก็คือหินตะกอนนั่นเองนะครับ หินตะกอนเป็นอย่างไรครับ อ่านะครับ หินตะกอนหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหินชั้นนั่นเองนะครับ เป็นหินที่เกิดจากการทับถมของตะกอนนะครับ ตะกอนเหล่านี้เกิดจากอะไรครับ อ่าก็เกิดจากการสลายและการผุพังของหินอัคนี และหินแปรนะครับ หรือตัวหินตะกอนเองที่กระแสน้ำและกระแสลมนะครับ มันพัดพามาทับถมกันนะครับ จนเกิดการตกผลึกหรือการตกตะกอนนั่นเองนะครับ จากน้ำโดยเฉพาะน้ำทะเลเป็นส่วนใหญ่นะครับ บางชนิดมีลักษณะเป็นชั้นๆนะครับ เราจึงเรียกหินตะกอนว่าหินชั้นนั่นเองนะครับนักเรียน อ่ะทีนี้เราไปดูว่าหินชั้นนะครับ มันมีหินอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าภาพที่หนึ่งก็คืออะไรครับ มันก็คือหินทรายนั่นเองนะครับ ภาพที่สองก็คืออะไรครับ มันก็คือหินปูนนะครับ และภาพสุดท้ายมันก็คือหินดินดานนั่นเองนะครับ และก็มีหินชนิดหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเขาเรียกว่าหินกรวดนั่นเองนะครับ หินกรวดมนก็ได้นะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราไปดูว่าลักษณะและประโยชน์ของหินตะกอนหรือกลุ่มของพวกหินตะกอนเนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์และมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เราจะมาเริ่มตัวของหินทรายกันก่อนนะครับ หินทรายเป็นอย่างไรครับ อ่านะครับ หินทรายก็คือหินที่ประกอบไปด้วยเม็ดทรายเล็กๆใช่ไหมครับ เกาะกันแน่นจนเกิดเป็นหินนะครับ มีหลากหลายสีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีดำ หรือสีน้ำตาลปนแดงก็ได้เช่นกันนะครับ และมักจะพบบริเวณที่มันมีซากพืชและซากสัตว์โบราณนะครับ มันปะปนกันอยู่อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของหินทรายนะครับ ที่มันอัดแน่นมันทับถมกันนะครับ และประโยชน์ของมันมันมีประโยชน์อย่างไรครับ อ่า หินทรายก็จะใช้ในการก่อสร้างและทำหินประดับนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนดูภาพต่อไปเลย นั่นก็คือหินปูนนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรครับ หินปูน อ่า หินปูนนะครับ เป็นหินที่มีเนื้อแน่นใช่ไหมครับ เนื้อแน่นแต่มันละเอียดนะครับ อาจจะมีสีขาว สีเทา สีชมพู หรือสีดำอีกด้วยนะครับ มันเกิดจากอะไรครับ หินปูน เก่งมากเลยนะครับ มันก็เกิดจากการสะสมของตัวของโคลนนั่นเองนะครับ โคลนที่มันเหนียวๆนะครับ นักเรียน มันก็ทับกันนะครับ ทับถมกันอยู่เป็นเวลานานนะครับ มันจึงอัดกันเข้าไปจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองนะครับ เนื้อแน่นและละเอียดนะครับ หินปูนนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไรครับ อ่านะครับ ประโยชน์ของหินปูนก็คือใช้ผลิตปูนซีเมนต์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์ ปูนขาว นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังใช้ในการอุตสาหกรรมฟอกหนัง และก็ทำน้ำตาลอีกด้วยนะครับ นักเรียน อันนี้คือลักษณะและคุณประโยชน์นะครับของหินปูนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินชนิดต่อไปนะครับนั่นก็คือหินดินดานนั่นเองนะครับ หินดินดานนะครับเป็นหินที่มีเนื้อเป็นอย่างไรครับ อ่านะครับมีเนื้อละเอียด ประกอบไปด้วยดินเหนียวนะครับเศษหินต่างๆและเศษแร่ต่างๆนะครับที่มีขนาดเล็ก เนื้อหิน กระเทาะหรือหลุดออกเป็นแผ่นๆได้ง่ายนะครับเขาเรียกว่าหินดินดานนะครับเวลาเราจับดูนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเนื้อดินนะครับดินเป็นฝืดๆหน่อยเหนียวๆหน่อยนะครับและ บางครั้งมันก็จะเป็นลักษณะของหินนะครับเป็นหินเขาเรียกว่าหินดินดานนั่นเองนะครับมันจะเป็นแผ่นๆนะครับเมื่อเราเคาะหรือเราทุบลงไปมันก็จะแตกและหลุดออกเป็นแผ่นนะครับแตกง่ายหลุดออกง่ายนะครับ อ่านะครับทีนี้เรามาดูประโยชน์ของหินดินดานกันบ้างนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ หินดินดานนะครับเขาก็จะนำมาใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์นะครับและก็ใช้ในอุตสาหกรรมเซรามิกนั่นเองนะครับนักเรียน เห็นไหมครับจากภาพนะครับก็จะเป็นลักษณะของอ่าเนื้อดินนะครับเนื้อดินเหนียวที่มันทับถมกันนะครับจนกลายเป็นเศษหินที่มันละเอียดนั่นเองนะครับนักเรียน และทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะและประโยชน์ของหินดินดานนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินตะกอนชนิดสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ หินกรวดมนนั่นเองนะครับ หินกรวดมนนะครับมันก็จะมีลักษณะเนื้อหยาบๆเห็นไหมครับมี หินมันติดมากับพวกกรวดด้วยมีหินมีกรวดผสมกันอยู่นะครับ เนื้อหยาบๆนะครับเป็นสีแดงๆสีขาวบ้างนะครับ อ่านะครับหินชนิดนี้นะครับเขาก็จะนำมาใช้ในการก่อสร้างและ และนำมาทำหินประดับตกแต่งตามสถานที่ต่างๆนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ปลา ตามอาคารบ้านเรือนนะครับเขาก็จะนำหินกรวดมนนะครับมาตกแต่งเพื่อให้สวยงามนั่นเองนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็คือลักษณะของหินกรวดมนนะครับ จำไม่ง่ายนะครับ เพราะมันมีหินและมันมีกรวดนะครับผสมกันอยู่เขาจึงเรียกว่าหินกรวดมนนั่นเองนะครับนักเรียน เรามาเริ่มกันที่หินชนวนกันก่อนนะครับ อ่าหินชนวนนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ อ่าหินชนวนนะครับมันก็เป็นหินที่แปรสภาพมาจากหินดินดานและหินช้ำนั่นเองนะครับมีเนื้อแน่น นะครับมีเนื้อละเอียด อ่ามีสีเทาแกมน้ำเงินดำนะครับเกิดจากการแปรสภาพของหินดินดาน เรียงตัวขนานไปทางเดียวนะครับมีผิวเรียบ แซะเป็นแผ่นได้ง่ายนะครับส่วนประโยชน์นั้นนะครับเขาก็จะนำมาใช้ในเป็นหินประดับนะครับปูพื้นและ สามารถเป็นหินมุงหลังคาบ้านก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินอ่อนนะครับ หินอ่อนนักเรียนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ หินอ่อนเป็นหินที่แปรสภาพมาจากหินปูนนั่นเองนะครับมีเนื้อละเอียดมีสีขาว หรือสีอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ หินอ่อนนะครับมันแปรสภาพมาจากหินปูนและหินโดโลไมต์นะครับมีเนื้อละเอียดนะครับเนื้อหยาบและมีเนื้อแน่น มีหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวสีครีมสีแดงสีเทานะครับส่วนประโยชน์นั้นนักเรียนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหินอ่อนนะครับมันใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างและทำหินประดับนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหินอ่อนหรือม้าหินอ่อนก็ได้เช่นกันนะครับโรงเรียนเราก็มีนะครับหินอ่อนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินไนส์นะครับหินไนส์เป็นหินที่แปรสภาพมาจากหินอะไรครับ อ่าแปรสภาพมาจากหินแกรนิตนั่นเองนะครับมีเนื้อแน่นและแข็ง สีเข้มและจางสลับกันนะครับ หินไนส์นะครับมีลักษณะเป็นริ้วรอยขนานที่มีเนื้อแน่นและแข็งด้วยอีกด้วยนะครับ มีแถบของแร่ชนิดต่างๆนะครับส่วนประโยชน์ของหินไนส์นั้นนะครับเขาก็จะนำมาทำเป็นหินประดับ และส่วนมากนะครับเขาก็จะนำมาทำเป็นครกหิน อีกด้วยนะครับ จากภาพนะครับก็จะเป็นลักษณะและประโยชน์ของหินไนท์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูหินฟินไลท์นะครับหินฟินไลท์นะครับแปรสภาพมาจากหินดินดานและหินทับนะครับมีลักษณะคล้ายหินชนวนแต่หยาบกว่าใช่ไหมครับมีผิวเรียบมันนะครับ ส่วนประโยชน์ก็คือใช้ทำหินประดับเช่นกันนะครับ อ่านักเรียนดูภาพนะครับก็จะเป็นลักษณะของหินฟินไลท์นะครับจะมีเนื้อหยาบนะครับแล้วก็จะมีผิวเรียบมันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะและประโยชน์ของหินฟินไลท์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของหินอะไรครับ อ่าลักษณะของหินซีสนั่นเองนะครับหินซีสก็คือแปรสภาพมาจากหินดินดานและหินซ้ำเหมือนกันนะครับ เนื้อมันก็จะเป็นลักษณะของเนื้อหยาบใช่ไหมครับอ่าเป็นแผ่นแร่นะครับเรียงตัวกันแนวขนานเห็นไหมครับ ส่วนประโยชน์ของหินซีสนะครับเขาก็จะนำมาทำเป็นหินประดับนั่นเองนะครับก็จะทำเป็นประดับตามอาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับ และสุดท้ายนะครับมันก็คือหินควอตไซต์นั่นเองครับหินควอตไซต์นะครับมันแปรสภาพมาจากหินทรายเห็นไหมครับดูภาพนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของทรายที่มันทับถมกันนานๆใช่ไหมครับ อ่าเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆนะครับมีเนื้อแน่นแข็งมีสีขาวหรือสีครีมนะครับส่วนประโยชน์ของหินควอตไซต์นะครับก็จะ นำมาใช้ในการก่อสร้างและก็ทำเป็นหินประดับนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของหินควอตไซต์นะครับ และทั้งหมดนี้คือลักษณะและประโยชน์ของหินที่อยู่ในกลุ่มของหินแปรนั่นเองนะครับ นักเรียนครับหินแต่ละชนิดล้วนมีกระบวนการเกิดการดำรงอยู่และการเปลี่ยนแปลงอย่างสัมพันธ์กันอีกด้วยนะครับเนื่องจากกระบวนการทางธรณีวิทยานะครับส่งผลให้หินอัคนีหินตะกอนและหินแปรนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงจากหินชนิดหนึ่งไปเป็นหินอีกชนิดหนึ่งนะครับรวมทั้งอาจจะเปลี่ยนกลับไปเป็นหินชนิดเดิมก็ได้เช่นกันนะครับ มันก็จะหมุนเวียนเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ กระบวนการดังกล่าวนะครับ เราจึงเรียกว่า วัฏจักรหินนั่นเองนะครับ วัฏจักรหินนะครับเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ นักเรียนครับ วัฏจักรหินนะครับก็คือ กระบวนการเกิดการดำรงอยู่และการเปลี่ยนแปลงอย่างสัมพันธ์กันของหินนั่นเองนะครับเราเรียกง่ายๆก็คือการกำเนิดของหินนั่นเองนะครับเขาเรียกว่า วัฏจักรหินนะครับ มันก็จะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะครับอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ เราไปดูภาพกันเลยนะครับว่ามันมีวัฏจักรเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันเลยครับ เห็นไหมครับจากภาพนะครับหินดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นหินอัคนี หินตะกอนและหินแปรนะครับมันก็จะอยู่ในบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงนะครับใต้พื้นโลกนั่นเองนะครับ มันก็จะเกิดการหลอมเหลวนะครับกลายเป็นหินหนืดนั่นเองนะครับ และเมื่อหินนะครับที่หลอมเหลวเย็นตัวลงนะครับมันก็จะเกิดการตกผลึกนะครับกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็นหินอัคนีนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับหินอัคนีนะครับมันก็จะเกิดการ ผุพังและกัดเซาะด้วยอะไรครับอ่าด้วยลมและก็น้ำนะครับจนเกิดการอะไรครับ การตกตะกอนของหินนั่นเองนะครับ อ่ะเมื่อเกิดการตกตะกอนแล้วนะครับมันก็จะสะสมและทับถมกันนะครับจนกลายเป็นการแข็งตัวนะครับมันจึงเกิด การทับถมนานๆนะครับมันก็จะเกิดเป็นหินตะกอนนั่นเองนะครับมันก็จะมีลักษณะแข็งนั่นเองนะครับ อ่ะเมื่อหินตะกอนนะครับถูกความร้อนและความกดดันนะครับ และปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับ อ่าเนื้อของหินมันก็จะแปรสภาพนะครับกลายเป็นหินแปรนั่นเองนะครับ หินแปรดังกล่าวนะครับมันก็จะโดนความร้อนอุณหภูมิต่างๆนะครับมันก็จะแปรสภาพกลายเป็นหินเดิมนั่นก็คือหินอัคนีและก็หินตะกอนนั่นเองนะครับ มันก็จะ วนเวียนเป็นวัฏจักรของหินแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับนักเรียน อันนี้เขาเรียกว่าวัฏจักรของหินนั่นเองนะครับ แล้วนักเรียนนะครับทราบไหมครับว่าอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดวัฏจักรหินนะครับ อ่าเก่งมากๆเลยนั่นก็คือ การหลอมเหลวนะครับการผุและการกัดเซาะ การแปรสภาพนั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นกระบวนการนะครับทางธรณีวิทยาที่จะทำให้เกิดวัฏจักรหินนั่นเองนะครับนักเรียน หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับหินและประเภทของหินไปแล้วนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบงานนะครับเป็น mind mapping นะครับไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับแค่เขียนว่าหินและประเภทของหินนะครับมันมีมันมีหินอะไรบ้างนะครับนักเรียนมันมีทั้งหมดสามประเภทด้วยกันใช่ไหมครับ จากนั้นสามประเภทนี้นะครับมันมีตัวอย่างหินอะไรบ้างนักเรียนก็ เขียนเป็น mind mapping ออกมานะครับอันนี้ก็คือใบงานที่หนึ่งนะครับ ส่วนใบงานที่สองนะครับก็ให้นักเรียนทำวัฏจักรหินนะครับ จากหนังสือนะครับก็เขียนเหมือนในหนังสือได้เลยนะครับแต่ทำในรูปแบบตามที่นักเรียนเข้าใจนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ได้มอบหมายงานนะครับเป็นใบงานด้วยกันสองใบนั่นเองนะครับใบแรกก็คือ หินและประเภทของหินนะครับ ส่วนใบที่สองก็คือ วัฏจักรของหินนั่นเองนะครับอย่าลืมทำมาส่งคุณครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ